สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะตอนนี้คุณพอลลี่ ได้ให้รถดูดส้วมนะคะมาทำความสะอาด ส้วมที่เต็มอยู่สองหลังนะคะแล้วก็มีบ่อน้ำตรงนี้ของคุณพอลลี่นะคะบ่อน้ำตรงที่ล้างถ้วยของปลาซอไหลลงมา ตอนนี้รถกำลังทำการ เข้าไปข้างในนะคะเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะดีนะคะเราจะได้ทำความสะอาดห้องน้ำ ให้สะอาดสะอ้านกันนะคะ ขอบคุณคุณพอลลี่นะคะที่ service ค่ะ
ขนาดรอยทุ่งนาเมื่อเช้านี้น่ะ
โอ้คลิปนี้ชมป้าซอบ
ซอบ่นนะพอลี่
่นไปทำกับข้าวไป
ไม่ได้ช่วยล้างก็จะทอก็ไม่ได้บ่น
ก็เรี ยกรถดูดส้วมมาเลยนะคะ
ถ้าว่าไม่ได้ช่วยก็ไม่เป็นไรแต่ขออย่าร้องอย่าทำเลอะนะคะ
<laughs>
จะซอไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่า
อันนี้คือไม่ได้ว่านะถ้าว่าจะขนาดไหนนะคะ
อย่าเอากระดาษลง ไม่ได้ว่าค่ะ
ค่ะ ตรงๆค่ะ
ดูดกี่ห้องคุณพอลลี่
อยู่สามค่ะ
สามห้องเลยเหรอ
จ้ะ
มันจะเต็มสองห้องเนาะห้องแมงทับพลูห้องนี้
แล้วห้องนี้ไม่ต้องเลยห้องนี้น่ะ
ไม่ดูดหลุมขยะเจ้า
อ๋อ
เอาไปเลย แล้วตู้แล้วเขาใช้น้ำไอ้เทอร์บัดนี้น่ะ
ใช่น้ำเหรอ
มันเขาเอาน้ำล้างไอ้เทอร์บัดนี้ ลูกเขาผัดทำ ไม่ได้เอาโอ้แล้วมาลงไอ้เทอร์บัดนี้เต็มคือเก่าบอก
เอากระดูดอ้อแล้วก็เก็บขยะอ้อแล้วก็ จับ เรา
มันกระทงก็แล้วเนาะ
แล้วจ้างคน
จ้างคนมาขุดอีกก็มันก็ยังไม่ ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ก็
ตอนนี้ในหมู่บ้านยูทูบเบอร์ของเรานะคะในบริเวณ
ได้สิแล้วนั้นบอก
ห้องน้ำสวนยาง มันเต็มเนาะมันเต็มหลายวันแล้วเนาะ เต็มนานแล้วนะคะ ถ้าเป็นห้องโน้นเต็มประมาณเป็นเดือน ตั้งแต่เดือนกว่าแล้วแต่หนูนาย้ายก่อนย้ายออกนะคะ ส่วนของป้าซอเพิ่งเต็ม ห้องใกล้ๆร้านอาหารตามสั่งเพิ่งเต็มนะคะ ดีใจด้วยจะได้ดูดซ่วมแล้ว
ดีใจเลยเหรอ
ค่ะ
เอาไปดูสิเขาดูดยังไงอ่ะ
เขายังโอ้ยมันจะเหม็น
ฮะ
ห้องนี้เขามายัง
ไม่ เดี๋ยวจะได้เอาน้ำนี่มาใส่นี่ไง น้ำผักนะ
ใส่ผักเหรอ
เอาใส่ผักโน่นเลยแปลงผักเราอ่ะ
เออ
เนาะ อันนี้ก็คือวิตามินเอถึงฮอนกฮูกเลยนะ
<laughs>
ผักเนี่ยรับรองจะงามมาก
เอ ถึงแซดเหรอ
เพราะว่าเห็นมันขึ้นต้นเล็กๆนั่น มันจะขึ้นใหญ่ยาวกว่านั้นอีก ถ้าได้ไอ้สูตรปุ๋ยนี้นะปุ๋ยหมักนี้เราหมักมานานแล้วนะครับ เนี่ยโอ้หลายปีนะ
หมักแรมปีเหรอ
หลายปีหลายปี เราหมักได้ที่แล้วล่ะดูแล้วเนี่ย
หมักแรมปี ค่ะ เดี๋ยวห้องโน้นทำยังไงอยู่
ฮะ
อ๋อดูดที่ถังนั้นอยู่
อ่า
ดูดที่ หลุม
หลุม
หลุมล้าง
หลุมไปดูได้เนาะ
หลุมชำระ
ของป้าซอเขา
หลุมชำระอยู่
ไปดูดหลุมนะ
หนูน่ะดีใจหนูจะได้ทำความสะอาดได้ถนัด
ดีใจ เหรอ
ค่ะตอนนี้ขัดถูไม่ถนัดเลยไม่ขัดเลย
อ๋อ เออเออเออ
เพราะว่าขัดแล้วก็เลอะเหมือนเดิมก็เลยไม่ขัดเลย
อ๋อใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ก็เลย ให้ไปเข้าห้องน้ำห้องที่มันล้างได้ก่อน
อ๋อเหรอ อ๋อ
ก็มีอยู่ห้องเดียวที่ล้างได้คือห้องนี้ ห้องที่เรามองไปอยู่นี่นะคะห้องนี้ที่ล้าง
ล้างไม่ได้ตอนแรกล้างไม่ได้เลยใช่ไหมหรือยังไง
ค่ะ แล้วก็ห้องป้าซอนี่ก็เต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอป้าซอยนะ
จ้าหลังของป้าซอนี่เต็ม
โอ้ป้าซอเข้า 2-3 ครั้งต่อวันเนาะ
ค่ะป้าซอนี่ตัวเล็กตัวเล็กขี้บ่อย
โอ้
ตัวเล็กขี้เยอะก็เลย
ที่เยอะเนาะโอ้โห
จ้า ก็เลยเต็มเลย
นะครับ เออ
อ่ะรถดูดส้วมนะคะ จะมาดูด ส้วมหลังที่อยู่ติดกับป้าซอนะคะ
มาแล้วนะครับเนาะ
เมื่อกี้ดูด บริเวณ
เราเอาไปพ่นแปลงผักเลยนะ
ถังล้าง
ผมจะได้เอา
ถัง
บอกว่าไปแปลงผักหนูนาเนาะ
หลุม <laughs>
ใช่ไหม
ไปเทแปลงผักเลยใช่ไหม
เออแปลงผักเลยนี่มันโอ้โหมันดีจริงๆนะ
<laughs> เอา น้องๆตกใจใหญ่เลยน้องๆมองกันใหญ่เลยน้องๆ จะมาจัดการ ห้องน้ำบ้านป้าซอกันค่ะ ห้องบ้านป้าซอก่อนแล้วค่อยไปห้องนู้น
พูดกับมันกันละ ไม่ได้ ข้าข้า
คุณตำกินยัง
จะเอา
มากินยำ
ต่างว่าที่คนจะปืน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอยกจานยำไปทานที่หน้าบ้านก่อนนะคะ ที่นี่เขาจะดูดซ่วมกัน ไปกันค่ะ กินยำแซ่บๆด้วยกันจ้า